เวลาเขาติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับบ่ว่าเขาจะ ติดให้ลูกค้าหรือลูกค้าซื้อไปติดตั้งเองนะครับ เขาจะหันโค้งไปทางทิศใต้สวัสดีครับวันนี้ JJR โซลาร์เซลล์นะครับเรากลับมาติดตั้งนะครับผมปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ให้กับลูกค้านะครับอยู่อำเภอน้ำยืนนะครับผมมื้อนี้ก็ติดเป็นแรงเคิง3แผงนะครับเป็นแผง600วัตต์นะครับ มื้อนี้ก็ เป็นสวนยางนะครับลูกค้าปลูกยางนะครับผมลูกค้าปลูกยางเฮ็ดเป็นสวนยางประมาณ10ไร่นะครับก็ติดตั้งเป็นแรงเคิง3แผงนะครับลูกค้าก็เจาะบาดาลไว้ให้แล้วนะครับผมพาไปเบิ่งนะครับสถานที่ติดตั้ง นี่ก็เป็นเสาตอหม้อนะครับผมเสาตอหม้ออันนี้เราก็จะฝังลงดินนะครับฝังลงดินเลยนะครับตัวนี้ นะครับเป็นเสาตอหม้อ4ต้นนะครับแล้วก็จะมีโครงตั้งแผงที่เราเตรียมนะครับที่จะทำนะครับผมเฮ็ด เป็นโครงตั้งแผงแล้วก็ตั้งแผงอยู่จุดนี้นะครับจุดนี้จะมี แสงแดดเข้าถึงเบิดมือเลยนะครับผมจะเป็นจุดนะครับที่ลูกค้าเพิ่นเจาะบาดาลไว้ให้ นะครับผมเจาะล่อไปเลยนะครับพร้อมติดตั้ง แล้วก็จะมี พวกท่อเกลียวนะครับที่จะย่อนปั๊มลงนะครับเพื่อจะสูบน้ำนะครับตัวนี้จะท่อนะครับจะลดจาก2นิ้วเป็น 1.5 นิ้วเพื่อจะให้ส่งน้ำได้ไกล นะครับ ส่งน้ำได้ไกลอันนี้เป็นท่อ 1.5 นิ้วนะครับผมแต่ว่าตัวปั๊มที่ใส่มาติดนะครับเป็นปั๊มแรงเคืองท่อออก2นิ้วกะลดเป็น 1.5 นะครับอย่างที่ผมบอกคือ จะได้ส่งไกลนะครับผมจะได้ส่งไกล นี่นะครับเป็นบ่อบาดาล มองเห็นน้ำแสดงว่าน้ำเนี่ยจะอยู่ตื้นอยู่นะครับน้ำไหลนะครับ สร้างบาดาลเพิ่นบอกว่าน้ำบ่อนี่นะครับค่อนข้างหลายนะครับผม เนี่ยเห็นอยู่ประมาณ3 เมตร 4 เมตรเนี่ยครับผม เนี่ยลงไปกะถือว่าหลายเติบอยู่ นะครับ นี่ ทีมสร้างเข้ากัน นะครับทยอยขนของ กำลังเตรียมของนะครับเพื่อจะติดตั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูช่างติดตั้งกันเลยครับนี่นะครับถ้า ผู้ใดเบิ่งก็จะเห็นว่าจะมีต้นไม้อยู่รอบๆนะครับแต่ว่า ลูกค้าเพิ่นก็ชี้จุดให้ตรงนี้นะครับผมจะมีแดด เกือบทั้งวันนะครับตลอดวันอยู่นะครับผม นี่นะครับ เป็นป่ายาง อันนี้เป็นปั๊มแรงครึ่งนะครับมือสเปกก็ได้ นะครับมือสเปก นี่นะครับผม นี่เป็นเน่นเพจปั๊มนะครับปั๊มนะครับจากขนาด4นิ้วนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะได้น้ำ8คิวนะครับยอดลึกได้สูงสุด100 เมตรนะครับตัวนี้ท่อออกที่2นิ้วนะครับท่อออก2นิ้วนะครับผม นี่แต่ว่าเราจะใส่ขอรถนะครับส่งน้ำได้ไกลนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มของ Hanero นะครับรับประกัน2ปีนะครับผม การรับประกันปั๊ม2ปี ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับ สวนยางของลูกค้าอำเภอนะครับน้ำยืน นะครับ น้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเขานี่แหละครับผม นี่นะครับเมื่อนี้มาติดตั้งเป็นชุด ติดตั้งครบเซตนะครับผมลูกค้าเตรียมแค่บ่อบาดาลไว้ให้นะครับผมทางให้แนมลงไปน่าจะไม่เห็นนะครับพี่น้องแนมลงไปนี่จะเห็นน้ำนะครับแนมลงไปจะเห็นน้ำข้างในเลย ตอนนี้เราอยู่หน้างานนะครับอันนี้ลูกค้าเจาะบ่อไว้แล้วนะครับ เจาะบ่อบาดาลไว้แล้วนะครับติดตั้งเป็นชุด 1.5 แรงนะครับผม3แผงเป็นแผง600 วัตต์เลยนะครับ นี่นะครับเมื่อนี้กับบรรยากาศกะ มีแดดนิดหน่อยนะครับปกติร่างก็ดีนะครับช่างบอกวันนี้ถือว่าไม่แดดมากชุดแรงครึ่ง3แผงลูกค้าเตรียมแค่บ่อบาดาลมาให้เลยนะครับผมอาจจะมีทีมสร้างเขามาติดตั้งให้แบบนี้แหละนะครับก็จะมี โค้งนะครับมีทอยอนให้ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับถ้าแต่เปิดน้ำแล้วก็ใช้งานได้เลย นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูตอนช่างนะครับหย่อนปั๊มลงนะครับผมขั้นตอนนี้ก็ นะครับค่อนข้างใช้แรงหน่อยนะครับเพราะว่าตัวปั๊มกับท่อก็หนักแล้วนะครับผม ถือว่ารวดเร็วนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาเชื่อมโครงหรือว่า ต่อโครงหน้างานนะครับโครงก็ ทำเป็นโครงล็อกดาวน์นะครับผม นี่ต้องใช้แรงหน่อยนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ รอดูหย่อนปั๊มนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวหย่อนให้ดูนะครับเดี๋ยวหย่อนให้ดูนะครับการหย่อนปั๊มนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสือกที่จับผูกใส่กับปั๊มแล้วก็จะหย่อนลงไปนะครับผมเป็นเชือกใยยักษ์นะครับการหย่อนปั๊มนะครับ แล้วแต่หน้างานเลยนะครับว่าจะหย่อนกี่เส้นนะครับแต่ถ้าน้ำเยอะจริงๆเราก็หย่อนตื้นๆกันก็ได้นะครับเพราะว่าตัวปั๊มจะมีระบบตัดไฟเวลาน้ำขาดอันนี้คือดีเลยนะครับเวลาแบบว่า ถ้าเขาใส่ไปแล้วนะครับน้ำในบ่อบาดาลบ่พอหรือว่าน้ำขาดนะครับตัวปั๊มก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับว่าในน้ำ ในบ่อบ่มีน้ำเนี่ยมันก็จะตัดให้อัตโนมัติเลยอันนี้คือข้อดีของปั๊มของแฮนด์โลนะครับผมแต่ว่าก็ย่อนเพื่อไว้ก็ดีนะครับเพราะจังบ่ต้องย่อนหลายรอบนะครับอันนี้สร้างเพื่อก็ย่อนเพื่อไว้หน้าแรงให้น้ำนะครับผมเป็น เทคนิคก็ว่าได้นะครับผมปกติเวลาเขาจะย่อนปั๊มอันนี้บอกเป็นเคล็ดลับให้ลูกค้าละกันนะครับผมก่อนที่เขาจะย่อนปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มโซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้านะครับก่อนที่เขาจะย่อนลงนะครับให้เขามัดเชือก เขาจะมีเชือกมัดใส่ปั๊มอยู่แล้วเนาะนะครับให้เขาใส่ cable tie นะครับ รัดสายไฟ รัดเชือกใส่กับตัว ท่อ PVC นะครับเพื่อจะให้ เวลานะครับปั๊มเปิดใช้งานนะครับมันจะบ่กระชากตอนหย่อนนะครับตอนหย่อนปั๊มลงนะครับห้ามดึงสายไฟนะครับให้ดึงเชือกแทนนะครับห้ามดึงสายไฟนะเพราะว่าถ้าดึงสายไฟนะครับมีโอกาสที่หมองคอต่อสายไฟที่เขาเชื่อมมานะครับบัดกีมามันจะมีโอกาสหลุดได้นะครับผมเราจะดึงเชือกเอานะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะหย่อนแล้วนะครับ น้อยนะครับหย่อนผู้เดียวเลยครับ สุดยอดเลยนะครับผม นี่นะครับเวลาเขาหย่อนลงเขาจะ ดึงเชือกนะครับดึงเชือกเป็นหลักนะครับบ่ดึงสายไฟนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็ฮอดขั้นตอนการ ใส่เส้นที่2มื้อนี้สร้างจะลงจากประมาณจักเส้นครับ
ลง10 เซนครับ
โอ้10 เส้นเลยเนาะ นี่ขอดเสือก2รอบนะครับผมนี่ เป็นทบนะครับ2รอบ นะครับแล้วก็ใส่เส้นใหม่ อันนี้คือเอาขอดนะครับมาขันไว้นะครับผมแล้วก็จะใส่เส้นใหม่นะครับ อันนี้ใส่ผู้เดียว
ยันผู้เดียวแบบนี้ได้
<laughs> จริงๆถ้าไปติดเองแนะนำใส่ได้หลายคนนะครับสร้างเพิ่นชำนาญแล้ว นะครับใส่2คน เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละครับผู้หนึงก็ จับท่อผู้หนึงก็จับเสือกนะครับ ตรงเชือกนี้นะครับผมนี่ ที่เพิ่นบอกว่าให้คดเสือกนะครับ2รอบนะครับผมมันจังสิบ่ ไหล ท่อจังบ่ไหล นี่นะครับจระบีตัวนี้ก็ใส่จระบีนะครับใส่เพื่อหยังสร้าง
ใส่เพื่อให้เกลียวมันหล่อลื่นครับ กันน้ำฟิวออก
อ๋อกันน้ำฟิว
ใช้แทนผ้าพันเกลียวได้เลย
อ๋อก็ถ้าผู้ใดมีจระบีก็บ่จำเป็นต้องใส่ผ้าพันเกลียวก็ได้นะครับผม แต่ว่าก็ชัวร์กว่าเพราะน้ำมันจะบ่ฟิวเนาะครับเนาะ นี่นะครับคลิปสมมติเราย้อนไปแล้วนะครับเส้นที่2เราก็ใส่ cable tie คือกันเลยนะครับผม
เพื่อบ่ให้สายไฟไหลลง
นี่ครับ เวลาเราติดแล้วเราก็ใส่ cable tie นะครับอันนี้เราใส่เส้นที่2ใส่ cable tie ไปนะครับผมเพื่อจะบ่ให้สายไฟมันไหลลงนะครับเพราะสายไฟมันมีน้ำหนักอยู่ หย่อนเลยครับผม วันนี้นะครับทีมงานช่างต้อมก็มาติดนะครับอยู่อำเภอน้ำยืนนะครับวันนี้ มื้อนี้เฮาอยู่นี่นะครับป่ายางลูกคาดนี่ครับผมอยู่อำเภอน้ำยืนนะครับข้อดีนะครับก็คือ ถ้าเฮาใส่คอเกลียวนะครับ เวลาดึงขึ้นดึงลงนะครับมันจะแบบถอดง่ายนะครับ ถอดง่ายกว่าที่เป็น ท่อต่อตรงนะครับผม นะครับตัวนี้เขาถอดได้เวลาเขาดึงขึ้นดึงลงนะครับเขาก็ถอดได้แต่กับว่าจำเป็นก็อย่าไปดึงมันครับ <laughs> อย่าไปดึงเล่นนะครับผม อย่าไปดึงเล่นนะครับผมติดแล้วก็ติดไปเลยนะครับ อันนี้คือเส้นสุดท้ายนะครับท่อ PVC เส้นสุดท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นขอเกลียวนะครับก็ใส่เป็นฝาขอบบอนะครับผม ท่อจะออกเป็น 1.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมัดเชือกนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือมัดเชือก มัดเชือกแล้วก็เก็บสายนะครับ ก็ระยะก็ประมาณ เกือบ10 เมตรนะครับประมาณเกือบ10 เมตรนะครับห่างจากบ่อ แผงโซลาร์เซลล์ ใช้เวลาประมาณปกติก็ประมาณชั่วโมง ครึ่งถึง2 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ <laughs> ส่วนมากจะกินเวลาอยู่หม้องขุดเสาตอม่อครับ นะครับถ้าดินแข็งก็จะขุดยากก็ใช้เวลาโดนแต่ว่าถ้าดินบ่แข็งแรงก็ขุดแป๊บเดียวนะครับ อันนี้ถือว่าดินกับบ่แข็งนะครับผม ใช้เวลาติดตั้งประมาณชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงแล้วแต่หน้างานนะครับ บางหน้างานขึ้นหลังคาก็ยิงใช้เวลาหลาย นะครับแต่ว่าอันนี้บ่ได้ขึ้นหลังคานะครับเป็นโค้งเลยนะครับผมเป็นโค้งโดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เร็วถือว่าเร็วเติบนะครับไล่สายไฟไปไว้นะครับตรงแผงเพื่อจะ ต่อเข้ากับตู้ control นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาตู้ control แล้วกับแผงโซลาร์เซลล์ลงมาให้เบิ่ง นี่นะครับนี่ยกตอหม้อยกโค้งลงเหนือนะครับ ช่างเขานะครับเป็นคนมีระดับนะครับ ช่างเขาเป็นคนมีระดับนะครับระดับน้ำนะครับระดับน้ำ นี่นะครับผมเขาต้องวัดระดับน้ำครับข้างในก็จะมีอินเวอร์เตอร์ ครับ สื่อกันฟ้าผ่านะครับตัวนี้สื่อกันฟ้าผ่าตัวนี้จะเป็น เบรกเกอร์เปิดปิดนะครับไซส์เปิดปิดนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับแท่งกาวครับอันนี้คือสายกาวแล้วก็จะมีแท่งกาวลงมาแบบนี้ตัวนี้เขาก็จะต่อลงดินเลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งแล้วเขาก็ต่อลงดินนะครับตัวนี้คือสายกาวแล้วก็แท่งกาว นะครับผมข้างในก็ต่อแบบนี้มาเลยนะครับรวดเร็วนะครับเวลาเขามาติดตั้งหน้างานแบบนี้เขาก็จะรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ตรงตัวนี้ก็คือสายปั๊มที่เขาต่อมาเมื่อกี้ที่เขาย่อนแล้วนะครับผม สายปั๊มที่เราต่อมาที่หย่อนเสร็จแล้วนะครับก็จะมี mark ไว้เลยนะครับ WU นะครับเราก็สอดใส่ได้นี่ ครับสอดใส่เพื่อจะไป เสียบใส่กับ อินเวอร์เตอร์หรือว่ากล่อง control นะครับ นี่นะครับผมข้างในก็จะเป็น จะคู่ก็เลยครับ WVU นะครับ นี่นะครับ WVU นะครับผม
เอาไงก็เทาใส่เทา น้ำตาลใส่น้ำตาลดำใส่ดำ
แมนครับ ดำใส่ดำนะครับ เทาใส่เทาแล้วก็สายน้ำตาลครับอันนี้คืออิงสีดำนะครับอันแรกสีดำอันสุดท้ายสีน้ำตาลนะครับตามมาไปเลยตามสีเลยก็ได้ครับผม แล้วแต่รอบ นะครับแต่ว่าเอาไงคือจำสีดำเป็นหลักนะครับเวลาเขาต่อ นะครับผมไม่ยากครับตัวนี้เขาจะระบบต่างๆเขาจะเซตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับนี่คือตู้ control นะครับ แทงกาวมันมีคนถามว่าครับเวลาแบบหน้าฝนสิเขาบ่ค่อยได้ใส่บางคนบ่ค่อยได้ใส่นะครับผมแต่บางคนก็ต้องใส่เพราะว่า บางเทื่อแบบหน้าฝนสิก็ยังแบบ มีฝนแน่มีฝนแน่สินะครับเราใส่งานนะครับผมเขาก็เอาชอล์กขีดมดหรือว่าลูกเม็ดนะครับใส่ไว้ นะครับที่ผมบอกว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่ใช้เวลานานที่สุดก็คือขุดเสาตอหม้อนะครับ ต้องลึกพอสมควรนะครับแล้วก็ต้อง ตรงน้ำนะครับเพราะว่าพวกขั้นต่างๆเขาจะใส่ระดับน้ำวัดนะครับผม เพื่อจะให้แผงมันบ่เอียงนะครับผม แผง mono half cell รับแสงสองด้านนะครับผม ที่เห็นนี่คือด้านหลังนะครับบนด้านหน้า อันนี้คือด้านหลังของแผงอันนี้จะเป็นแผง600วัตต์นะครับผม ที่เป็นโปรโมชั่น up spec แผงนะครับปกติก็เป็น580แต่ว่าอันนี้ลูกค้าถือว่าโชคดีนะครับได้แผง600วัตต์เลยนี่นะครับแผง mono half cell นะครับ600วัตต์ ตอนนี้ก็ กำลังตั้งขึ้นไปที่โค้งนะครับ ผู้ใดที่อยากเบื้องน้ำไปนะครับรอแป๊บนึงนะครับผมคือพุทธนะครับเสาพึ่งแล้ว ติดตั้งอันนี้ติดตั้งแผงนะครับ ปั๊มติดแล้วนะครับเหลือแผงครับแผงกับแป๊บเดียวนะครับผมเพราะว่า เสาตอหม้อขุดเรียบร้อยแล้ว แผงนะครับผมต่อแผงมันจะเป็นบวกกับลบนะครับผม
ถ้าวางผิดข้างมันจะต่อบ่ได้
แมนครับเวลาเขาวางแผงโซลาร์เซลล์นะครับแต่นี่คือ2แผงอันนี้แผงหนึ่งอันนี้แผงหนึ่งนะครับถ้าวางสลับข้างมันจะเป็นตัวผู้กับตัวผู้แต่ว่าอันนี้เขาวางถูกทางแล้วนะครับผมเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับจะบังคับต่อเลยนะครับ ตัวผู้ก็คือบวกนะครับตัวเมียก็คือลบนะครับผมเสียบเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ไปเขาแล้วนะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับไปเก็บสาย
ต่ออนุกรม อธิบาย
นะครับ อันนี้การต่อแบบ อนุกรม อันนี้คือการต่อแบบอนุกรมนะครับ3แผงต่อข้างล่างเป็นอนุกรมนะครับอันนี้ติดตั้งแผงเสร็จเรียบร้อย
เกี่ยว
เดี๋ยวแล้วจะยิงน็อตครับยิงน็อตอยู่กับน็อตแผงแล้วก็ทดสอบน้ำเลยนะครับผู้ใดที่อยากเบิ่งก็ ฝากกดติดตาม ทีมสร้างห้องกำลังจะยิงตู้นะครับตู้ control ตัวนี้เราต้องดูดีๆนะครับเวลาเรายิงนะครับผมต้องดูว่าถ้าระหว่างแผงนะครับถ้ายิงระหว่างแผงนะครับมีโอกาสที่จะน้ำ ฝนตกโดนไหมนะครับมาก็ยิงให้อยู่ใต้แผงพอดีบ่ ให้มีช่องน้ำลงมานะครับสังเกตว่าช่างมันจะถอด ใส่ตู้นะครับถอดเลนตู้ออกมานะครับ มันจะถอดออกมาก่อน แล้วก็จะยิงน็อตเข้าไปนะครับอันนี้นะครับเป็นนะครับชุด แรงครึ่ง3แผงนะครับติดตั้งพร้อมใช้งานนี่ครับแรงครึ่ง3แผงติดตั้งพร้อมใช้งานลูกค้าก็เตรียมบ่อบาดาลมาให้แล้วนะครับผมเตรียมบ่อบาดาลนี่เป็นจอมาให้น้ำไหลพร้อมนะครับเป็นบ่อ6แล้วก็แผงนะครับเป็นแผง600วัตต์3แผง นะครับเป็นแผง RAPD 600วัตต์รับแสง2ด้านครับ ตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะครับพี่น้อง นะครับแดดออกแล้ว นี่นะครับ ต่อง่ายแห้งเพราะว่านะครับ มีแค่3เส้นนะครับสายปั๊มจะมี3เส้นนะครับผมมีดำนะครับมีขาวแล้วก็น้ำตาลตัวจะเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับผม นะครับจะมี3เส้นต่อเขานี่นะครับผม เลยนะครับอิงซีเอา <laughs> สายกาวมาพอดี
เอาเลยต่อเลยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันที่
ต่อเลยครับต่อเลยต่อเลยต่อเลยครับต่อเลย
โอเคครับ นะครับเขาก็จะคั้นนะครับ ตัวนี้นะครับผมคั้นเข้าไปนะครับอันนี้คือสายสีดำนะครับสายสีดำ
โอ้ยบังลืม บัง
เอากล่องเป็นหลัก คั้นแน่นๆนะครับเพราะว่าถ้าใส่งานไปนะครับ มีโอกาสที่แบบว่าอุณหภูมิมันเปลี่ยนแล้วก็มันสามารถเฮ็ดให้น็อตหรือว่าเหล็กตัวนี้มันคลายตัวได้นะครับผมเอาก็ต่อ ไป3เส้น3สีตามนี้เลยนะครับ ทาไฟนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับผม ต่อตามมากไปให้ก็ได้นะครับจะมี WVU 3 3อันนี้ครับ เป็นแรงครึ่ง3แผงนะครับแผง500ขอไปครับแผง600วัตต์นะครับ3แผง กับปั๊มแรงครึ่งนะครับผมชุดนี้พร้อมติดตั้งละ 27,900 นะครับผม ลูกค้าก็มีบ่อบาดาลแล้วนะครับที่ว่าน้ำค่อนข้างแห้งนะครับ หย่อน10ท่อนและก็ตอนนี้เห็นก้อนเมฆก้อนนั้นบ่ครับ อันนี้คือแบบโห เมฆบังพอดีแต่ว่ากันยังออกอยู่นะครับอันนี้คือข้อดีของแผง600วัตต์ถ้าแผง500กะบ่แน่ใจว่าจะปานนี้บ่แต่ว่าอันนี้เป็นแผง600นะครับผมน้ำแห้งถือว่าแห้งถ้าถามว่าแห้งบ่ผมก็ว่าถ้าย่อน10เซนขนาดนี้ก็ถือว่าใส่ได้นะชุดนี้ทั้งหมดนี้นะครับผมพร้อมติดตั้งลูกค้าเตรียมบ่อไปให้นะครับทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่ 27,900 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับบ่ได้ร่วมจอบอบาดาลนะครับผมลูกค้าเพิ่นเตรียมบ่อไปให้เรียบร้อยแล้วชุดนี้นะครับจะร่วมโครงสร้างนะครับร่วมโครงสร้างร่วมแผงโซลาร์เซลล์ร่วมตู้ร่วมทอยอนนะครับแล้วก็ร่วมตัวปั๊มนะครับบ่ได้ร่วมเจาะบ่อบาดาลนะครับผมสำหรับผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อกับ JJR โซลาร์เซลล์ได้ทุกสาขานะครับผม
บริษัท จงเจริญโซลาร์เซลล์ จำกัด